คุณเคยได้ยินเสียงที่ไม่มีใครอยู่รอบตัวไหม ไม่ใช่เสียงน่ากลัวแบบในหนัง ไม่ใช่เสียงเพรียกหาจากโลกอื่น แต่เป็นเสียงกระซิบเบาๆในหัวของคุณเอง เสียงที่ดังขึ้นมาตอนที่คุณกำลังจะปฏิเสธคำขอร้องของใครสักคน เดี๋ยวเขาจะเสียใจ เสียงที่ตำหนิตอนที่คุณเลือกจะพักผ่อน คนอื่นเขายังทำอยู่เลย เสียงที่กดดันตอนที่คุณเหนื่อย ทำอีกนิดเดียวนะ จะได้จบจบไป เสียงนั้นคือเสียงของเส้นขอบเขตที่กำลังเลือนลาง มันคือเสียงสะท้อนจากการที่เราปล่อยให้ความต้องการของคนอื่น กัดกินพื้นที่ชีวิตของเราทีละน้อย จนเราแทบไม่เหลือที่ให้ตัวเองได้ยืน เรามักถูกสอนให้เป็นคนดี ให้เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ การปฏิเสธกลายเป็นสัญลักษณ์ของความเห็นแก่ตัว แต่เคยสงสัยไหมว่า การเป็นคนดีให้ทุกคนจนหลงลืมที่จะใจดีกับตัวเอง มันคุ้มค่ากันจริง ๆ หรือ ลองนึกภาพชีวิตของคุณเป็นเหมือนสวนสวยๆแห่งหนึ่ง ในสวนนั้นมีทั้งดอกไม้ที่คุณรัก มีต้นไม้ใหญ่ให้ร่มเงา มีพื้นดินที่คุณเฝ้าพรวนมันด้วยสองมือของคุณเอง ขอบเขตไม่ใช่กำแพงอิฐหนาทึบที่สร้างขึ้นเพื่อขังตัวเอง หรือผลักไสทุกคนออกไป แต่มันคือรั้วบ้านที่สวยงามและพอดี คือประตูที่คุณเป็นคนตัดสินใจเอง ว่าจะเปิดรับใครเข้ามาในสวนของคุณ เมื่อไหร่และนานแค่ไหน การไม่มีรั้วไม่ได้แปลว่าคุณเป็นคนใจกว้าง แต่มันคือการเปิดประตูให้ใครก็ได้ เดินเข้ามาเหยียบย่ำดอกไม้ของคุณ เด็ดผลไม้ของคุณไป หรือแม้กระทั่งทิ้งขยะไว้ในสวนสวยของคุณ โดยที่คุณไม่มีสิทธิ์จะพูดอะไรเลย เพราะกลัวว่าพวกเขาจะไม่รักคุณ สารานุกรมสุขภาพจิตหลายเล่ม ไม่ได้เรียกสิ่งนี้ว่าความใจดี แต่เรียกมันว่า ภาวะเหนื่อยล้าทางอารมณ์ หรือ emotional exhaustion มันคือความรู้สึกเหมือนแบตเตอรี่ที่ถูกชาร์จไม่เคยเต็ม เหมือนคนที่วิ่งมาราธอนไม่หยุดพัก ร่างกายและจิตใจมันประท้วงด้วยความอ่อนล้า ความหงุดหงิดง่าย การนอนไม่หลับ หรือความรู้สึกว่างเปล่าที่อธิบายไม่ได้ ทั้งหมดนี้เกิดจากการที่เราแบกความรู้สึกและความคาดหวังของคนอื่นไว้บนบ่า จนหนักเกินไป การตั้งขอบเขตคือการกลับมาฟังเสียงของตัวเองอีกครั้ง มันคือการอนุญาตให้ตัวเองได้พูดคำที่ทรงพลังที่สุดคำหนึ่งออกมา คำว่าไม่ คำว่าไม่ไม่ใช่คำปฏิเสธที่โหดร้าย แต่มันคือคำว่าใช่ที่เรามอบให้กับตัวเอง ไม่ ฉันไม่สะดวกที่จะไปในวันนี้ เพื่อที่จะได้ ฉันมีเวลาให้ร่างกายได้พักผ่อน ไม่ ฉันไม่สามารถช่วยเธอในเรื่องนี้ได้ เพื่อที่จะได้ ฉันมีพลังงานเหลือพอสำหรับเป้าหมายของตัวเอง ไม่ ฉันไม่โอเคกับการพูดจาแบบนี้ เพื่อที่จะได้ ฉันเคารพและปกป้องความรู้สึกของตัวเอง การเริ่มต้นอาจจะน่ากลัว มันอาจมาพร้อมกับความรู้สึกผิด หรือความกังวลว่าใครบางคนอาจจะเดินจากไป แต่เพื่อนเอ๋ย คนที่รักและเคารพในตัวตนของคุณจริงๆ เขาจะเคารพรั้วบ้านของคุณเสมอ เขาจะรอให้คุณเปิดประตูต้อนรับด้วยความเต็มใจ ไม่ใช่คนที่พังรั้วเข้ามา เริ่มจากสิ่งเล็กๆก็ได้ การปฏิเสธคำชวนไปกินข้าวหลังเลิกงานในวันที่คุณเหนื่อยล้า แค่พูดอย่างนุ่มนวลว่า ขอบคุณที่นึกถึงนะ แต่วันนี้เราขอพักก่อน การปิดการแจ้งเตือนเรื่องงานหลังเลิกงาน เพื่อให้สมองได้พักอย่างแท้จริง การบอกกับเพื่อนสนิทว่า ตอนนี้เรายังไม่พร้อมจะฟังเรื่องเครียดๆ ขอเวลาเราจัดการความรู้สึกตัวเองก่อนนะ ทุกครั้งที่คุณตั้งขอบเขตได้สำเร็จ คุณจะรู้สึกถึงพื้นที่ว่างที่เพิ่มขึ้นในใจ พื้นที่ที่เคยถูกครอบครองด้วยความกังวลและความต้องการของคนอื่น มันจะค่อยๆ กลายเป็นพื้นที่ของความสงบ เสียงกระซิบในหัวที่เคยดัง จะค่อยๆเบาลง และถูกแทนที่ด้วยเสียงของคุณที่ดังชัดขึ้น เสียงที่บอกว่าคุณมีค่าพอที่จะได้รับการพักผ่อน เสียงที่บอกว่าความรู้สึกของคุณสำคัญ เสียงที่บอกว่าคุณมีสิทธิ์ที่จะดูแลสวนในหัวใจของคุณให้สวยงามอยู่เสมอ แล้ววันนี้คุณได้ยินเสียงของใครชัดที่สุด เสียงของคนอื่น หรือเสียงของตัวคุณเอง